กันก่อน ต่อไปชุดต่อไปนะคะ เป็นการแสดงน่ารักน่ารักชุดไปโรงเรียนกัน ครูผู้สอนคือครูหลิน ครูกลาง ครูติ๊กนะคะ ผู้แสดงจะมีเด็กหญิงลิลลี่นะคะ กิสิกา อาคาลตา อาคาสตา เด็กหญิงปาแปง ภูริยาภา เด็กหญิงนก เด็กหญิงพึ่ง เด็กหญิงชัยไทชิ เด็กหญิงพัชระ เด็กชายพัชระ เด็กชายชิปฮา เด็กชายลีออน เด็กชายดีแลน เด็กชายนภัส เด็กหญิงออเดร ออเดรเชนนะคะ ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ คนครบไหมคะ กลับไปบ้างแล้ว ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนก่อนนะลูกระบำชาวเกาะเดี๋ยวรอก่อนค่ะ เอาไปโรงเรียนก่อนครับ ไปโรงเรียน การแสดงชุดเดียวกันเลยเหรอ อ้าว ไม่เป็นไร ถ้า ถ้า ถ้าเขาแต่งตัวมาแล้วก็ไม่เป็นไรหรอก เต้นด้วยกันหมดเลยเนาะ โอเคค่ะ ไปไหนลูก เดี๋ยวก่อนจะเพิ่งไปไหน Everybody kid บอกให้ลง Audrey Audrey ลงมา waiting down here มาค่ะ Audrey ค่ะ ปาแปง ลิลลี่ค่ะ ลิลลี่มาลูกมา
แถวเดียวจบเลย
กลับมาก่อน
จบไม่มีน้อย
โอเค
อ่ะกระจายกันไม่ทันแล้ว
เอานะ เริ่มนะ
อ่ะเดี๋ยวกินเสร็จแล้วดื่ม
เอายังไปโรงเรียนกันพร้อมนะครับ ไปโรงเรียนกันพร้อมนะคะ
เพลงนี้ค่ะเปิดได้เลยเปิดได้เลย
เปิดเลยค่ะ เปิดได้เลยค่ะ March up เย้ตบมือเป็นกำลังใจหน่อยค่ะ อ้าว ครูหลินจะไปยืนทำท่า ไปยืนตรงกลางเลยลูก ไปไหนไปไหน เดี๋ยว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 
ไปโรงเรียนของเราไม่โง่ไม่เขาเมื่อเราไปเรียน ไปโรงเรียนแต่เช้า ไปโรงเรียนแต่เช้า เราไปด้วยกันไปด้วยกัน
ครูหลินนำเลยลูก
เราภูมิใจที่ได้ไปโรงเรียนของเรา
อ้าว
ไปโรงเรียนของเราที่เจอและเขาเอาการเอางานธงโรงเรียนสวยรอเราไปเสมอ มีทั้งฉันและเธอพร้อมด้วยเพื่อนเกลอเฮฮา ไปเราเราไปเราเราไปโรงเรียน ไปโรงเรียนไปโรงเรียนแน่นอนกว่า
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จากแมงอีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จากแมงอีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย
อ้าว เอาแล้วมัดจะลงทางไหนคะ คุณครูขาลงทางไหนคะ ลงด้านนู้นเนาะ สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีครับสวยๆนู่นเลยค่ะไปหาป้าเต๊ะเลย
แสดงต่อไปชุดเดียวกันเลย ก็ไม่ต้องลง
อ๋ออ๋อไม่ต้องลงไม่ต้องลงเพราะว่าการแสดงชุดต่อไปค่ะชื่อชุดนี้เลย แล้วแล้วแสดงเดียวกันไหมหรือว่าบางคนเท่านั้น
ชุดเดียวกันเลยค่ะ
บางคนบางคน